สวัสดีทุกท่าน เดินทางไปเอาปลาก่อนนะพี่น้องเอ้ย เจอคุณยายขายหอยฝั่งธนาคาร เดี๋ยวแวะดูก่อน ได้กุ้งหรือเปล่า ไปต่อกุ้งมา โอ้ เพียบเลย โอ้ ปาด ฮะ เออ เพียบเลย
เพียบเยอะ
มือดัง
ฮะ
หืม ไม่ได้ไปแถวไหนแหละ โอ้ ไปต่ออยู่อ่างได้เนาะสรุป
เออ ได้เยอะเยอะ
เออ เพียบเลย
เพียบเลย
กี่ตัวนี่
10
10 โอ้
กระปือกระดาษเปิดพ่อใหม่เด็กบัว
เออ ได้ 10 นะทุกท่าน มีปะเมาะ
ว่าคนโลดได้นั่นเพียบ
เออ เออ นี่ทุกท่าน ไป ลง ไป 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 เออ เฮ้ย ไป เร็วๆ เดี๋ยวไปดูปลาก่อนนะทุกท่าน คุณยายไปต่อกุ้งมาได้แต่หัวอาหาร กุ้งไม่ได้ เออ ไป วิ่ง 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 ไปไหนละเนี่ย ต่อกุ้งบ่ ยามกุ้งบ่ นะ เราก็ ไป ลง พยายามกับดักปลานะท่าน ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเช้านี้ เมื่อคืนมี เช้านี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นาปรุงนาปรังเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย และอีกอย่างก็จะพาไอ้หลงไปวิ่งด้วยแหละทุกท่าน นางอยากวิ่ง เออ ไปวิ่ง ไปวิ่ง ไปดูปลานะท่าน มีหรือเปล่าเช้านี้ วิ่งเร็ว มา เราลง มาถึงจุดแล้วพี่น้องเอ้ย ดูสิมีปลาหรือเปล่า ลงมาแล้ว มาดูปลาแล้ว เช้านี้ ปลาช่อนหนึ่งตัว ปลาขาวหนึ่งตัวก็พอกินแล้ว โอ้ เพียบเลยทุกท่าน พอได้อยู่ นะ เดี๋ยว นกที่ไหนมาหัวเราะเราเนี่ย ได้ยินเสียงนกหัวเราะ อัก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 อยู่ มา ปลา มีปลานะพี่น้องเอ้ย เอ้ย เพียบเลย พอได้ทุกท่าน โอเค พี่น้อง พอได้กิน หาอยู่หากินกันแบบง่ายๆ ไม่ต้องใส่มอง ไปลงมาแล้ว ได้อยู่นิดหน่อยนะท่าน ได้ไม่เยอะนะฮะ ได้นิดหน่อย พอได้กิน เออ เอา แต่ละเช้าก็พอได้กินแบบนี้ก็โอเคอยู่ เออนี่เดี๋ยวปล่อยน้ำออกจากนาก็ได้อีกนี่ปลานี่ เออไม่รู้มันมาจากไหน งงมาก มันมาได้ไง ชาวบ้านนะพี่ชายของพี่บ่าวก็ ทยอยเอาโซลาร์เซลล์มาใส่ ตรงทุ่งนานะท่าน นี่โซลาร์เซลล์นะท่าน นี่ของพี่สาว ได้ข่าวว่าพ่อเนี่ย ซื้อโซลาร์เซลล์มาใหม่นะหนึ่งตัวให้ผมทำขาให้อยู่ เออเดี๋ยวค่อยทำ ฮะ โอเคครับผม เดินทางกลับ ไอ้ลงก็ดีใจ เอาวันนี้ใส่เสื้อใหม่นะพี่น้องเสื้อใหม่ เออเสื้อใหม่ จากคุณแม่วรุณี อบอุ่นทีเดียวเชียว อากาศเย็นเช้านี้นิดหน่อย เย็นนิดหน่อยก็เลยว่าเย็นนิดหน่อยก็ใส่ปะ <laughs> มันไม่ได้เย็นเท่าไหร่หรอกมันอยากใส่เสื้อใหม่เฉยๆ เออ มันแปลกๆนะเมื่อคืนได้นอนเปิดพัดลมนะท่านร้อน เออ วิ่งดีๆอย่าตูดเบี้ยว วิ่งให้มันตูดตรงๆหน่อย ตูดเบี้ยวเลย ไปวิ่ง วิ่งเร็วๆ หมาบ้านนี้เจ้าของเพิ่นไปกรุงเทพแล้วทุกท่าน เจ้าของเดินทางไปทำงานกรุงเทพแล้วไม่กล้าออกมาเห่าข้างนอก เฮ้ยยาวเหรอ บ้า เออ หมาเจ้าของไม่อยู่ง้อยเลย เห่าดีนัก ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน แม่จะเอาบ้างหรือเปล่า ไม่อังด้วยดิแม่ ไม่อังด้วยอะ เสีย ไม่มีนะ ทำอิดนะ
ก็ต้องกูดนี่มา บางกูดดูหัวกูด
โอ้
ทำอิดเนาะ ไปอำปลองนะอังนะ ต่อไปไม่มี ต่อไป
ต้องสำในถ้าวุบมันบ่มี ไป ลง ไป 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 อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ